เพื่อนๆแล้วคิดว่าใหญ่ไหม
อะไรนะครับ
แล้วคิดมันใหญ่ไหมใหญ่ไปถึงนู่นเลย
โอ้แนะนำว่าเป็นต้นคริสต์มาสต้นใหญ่มากเลยใช่ไหม
นู่น ใหญ่กว่าป้ายนี่ทุกคนดิ
อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ใหญ่ใหญ่เท่าป้ายนี้เลย
อ๋อโห สูงเท่าป้ายเลยใช่ไหม
พูดดูเลย
นั่นไง
ถ้าเราคิดได้อ่ะ เด็กก็คิดได้
โอ้สูงมากเลยสูงมากเลย
เฮ้ย มีเหรียญอะไรเนี่ย ทุกคนมีเหรียญมีเหรียญด้วย
ไหนดูสิ
มันวางอยู่
เจมาจากไหน
มันวางอยู่ตรงนี้
โอ้ไม่ต้องไปหยิบของเขาลูกเขาปล่อยไว้ ไหนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยเจเห็นอะไรบ้างนะจะแนะนำเพื่อนๆว่าไงดูดิ
นี่ เห็นเห็นในนี้ด้วยไฟอ่ะ ไฟแล้วก็นี่มาตก
อ๋อแล้วมีอะไรอีกครับ
ที่กล่องของขวัญเต็มข้างล่างเลย
กล่องของขวัญข้างล่างเป็น
ข้างในก็จะเป็นเหล็กข้างในก็จะเป็นเหล็ก
อ๋อข้างในจะเป็นเหล็ก เอาไปมา อันนี้คืออะไร เมืองหิมะ
นี่ นี่ด้วย ตอนนี้เราเพื่อนจะเห็นแล้วแล้วว่าเปิดได้ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเปิดแล้วข้างบน
ทำไมครับ
เพื่อนดูดิข้างบนมันเปิดแล้วไม่ต้องเปิดตรงนี้แล้ว
อ๋อข้างบนไหน
ข้างบนนี้
อ๋อโหสวยเลยใช่ไหม
แล้วก็เปิดตรงนี้ด้วยนี่ มันเปิดไฟ
ครับ อ๋อโอเค
อันต่อไปจะพาไปเที่ยวที่สว่างที่สุดในโลก มาเลยครับ
ครับอ่าไปตามไป คืออะไรอ่ะ
นี่มีบ้านเลยอ่ะ แล้วอยู่ตรงนี้ได้เลยอ่ะเพราะเนี่ยมีไฟ ดูดิมีไฟเต็มเลย
อ๋อเป็นไฟ
ไฟก็จะลงมา
เป็นไฟต้นไม้ครับครับแล้วไงต่อครับ โอ้ยระวังมันช็อตนะ
อันเนี้ยคือเจ๋งสุดเลย มันเยอะที่สุด มันเยอะที่สุดเลย สว่างที่สุดในโลกนี่ของปลอมนี่ของจริง ที่สว่างที่สุดในโลก
อันนี้ อันนี้คืออะไรนะครับ
สว่างที่สุดในโลกที่เจบอกตั้งแต่ตรงนู้นนะ
อ๋อเจจะพาเพื่อนมาดู
ใช่แต่นู้นของปลอมนี่ของจริง
มันเป็น เหรอมันเป็นยังไงบ้างไหนลอง
ที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อไหนลองลองบรรยายซิว่ามันเป็นยังไงบ้างลูกนะอธิบายความ
มันมีไฟข้างใต้ มันมีไฟข้างใต้มีไฟข้างบนน่ะอย่าจับแต่งคริสต์มาส นี่มีสลูปเนี่ย นู่นแหละที่เราเข้ามาเมื่อกี้ดูดิ
มันคือมันคืออะไรนะครับ
ไอ้บ้านน่ะที่เราเข้ามาเมื่อกี้
มันคือบ้านหิมะใช่ไหมเดี๋ยวมันคือบ้านหิมะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เนี่ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อเดี๋ยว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 ลองดู
หันกล้องมาทางนู้นดิ
โอเคครับโอ้สว่างจริงๆด้วยอย่างที่เจพูดเลยแล้วตรงนี้เป็นอะไรนะ
ตรงนู้นน่ะใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้
โอ้ ดูจากข้างบนนะครับอือหือ เราแพนกล้องกลับมาตรงนี้ โอ้มีโลโก้ด้วย
แต่โลโก้
แพนกลับมาตรงนี้อืม โอเค อ่าโอเคจะเจจะพูดอะไรกับเพื่อนไหม พูดว่าอะไรบ้างครับวันนี้มาเที่ยวที่ไหน
วันนี้ เพื่อนๆถ้าอยากมามาที่แบงก์กรุงศรีนะ
ครับ
ธนาคารใหญ่ แต่ว่าต้องสมัครก่อนใช่ไหม ใช่ไหม
สมัครอะไรลูก
สมัครสมัครเขาเนี่ย สมัครเขาแบงก์กรุงศรีนะ
อ๋อเหรอแล้วคนทั่วๆไปมาเดินไม่ได้เหรอ
เดินได้เดินไม่ได้
อ่าทำไมอ่ะ
เพราะเพราะว่า เพราะว่า เผื่อเขาเข้าไปในทำงานแล้วขโมยตังค์ไง
อ๋อเหรอครับ
ก็เลยต้องสมัครไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
อันนี้ตลกเกินไปแล้ว
โอเค แล้วสถานที่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคนก็เดินผ่านไปผ่านมาเขาสามารถถ่ายรูปได้ไหม
ได้
ได้แสดงว่าธนาคารทำไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อถ่ายรูป
อืมอ่ะมองกล้องด้วยมองกล้องอ่ะ bye bye เพื่อนสิครับวันนี้พามาเที่ยวละ bye bye
บ๊ายบายถ้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะบ๊ายบาย